สวัสดีค่ะวันนี้อีกหนึ่งเมนูนะคะที่ร้านอาหารในสวีเดนนะคะหรือแม่บ้านสวีเดนต้องรู้จักและทำเป็นนะคะนี่เป็นอาหารสวีดิชนะคะเราจะมีฮอทดอกอันใหญ่ๆนะคะนี่เป็นฮอทดอกของสวีเดนนะคะที่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีครีมนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่บ้านเรานะคะ แล้วก็มี ซอสศรีราชานะคะหรือใช้ซอสพริกก็ได้ค่ะแล้วก็มีซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศแบบเข้มข้นนะคะให้ใส่ให้เขามีสีรสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะวิธีหั่นนะคะเราต้องปอกเปลือกเขาออกก่อนนะคะ ผ่าครึ่งเลยค่ะปอกง่ายนะคะ สูตรนี้เราไม่ได้คิดเองนะคะที่ใส่น้ำจิ้มไก่เราจำมาจากที่ทำงานที่หนึ่งนะคะ เวลาเราไปทำหลายๆที่นะคะแต่ละที่นะคะเขาก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะแต่มีที่หนึ่งนะคะเขาใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปด้วยนะคะรสชาติออกมาอร่อยมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำจิ้มไก่เขาจะมีเขาจะมีพวกกระเทียมอะไรเสร็จสรรพไปในนั้นแล้วก็มีรสชาติพอดีนะคะมีพริกพอดีนะคะเราจะได้ไม่ต้องปรุงพริกอะไรเพิ่มในน้ำซอสเลยนะคะแค่ใส่น้ำจิ้มไก่ซอสพริกศรีราชานะคะ วิธีหั่นก็หั่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นเส้นนะคะ หั่นเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบางมากนะคะมีเทคนิคตัวหนึ่งมาฝากค่ะถ้าเราเอาไปทอด แล้วกินกับมักกะโรนีนะคะทอดทั้งชิ้นนะคะแบบนี้นะคะเราต้องผ่าให้เขามีรอยผ่านิดนึงนะคะเวลาเราไปทอดนะคะเขาจะไม่บานขึ้นมานะคะเขาจะเรียบเสมอกันนะคะจะได้สุกทั่วนะคะนี่คือเทคนิคนะคะ และอีกอย่างเทคนิคที่การปอกหอมนะคะเอามีดผ่าตรงกลางไปเลยค่ะไม่ต้องค่อยๆเลาะเปลือกนะคะเออมันช้านะคะ ทำอย่างนี้ไปเลยค่ะ ง่ายและรวดเร็วนะคะปอกหอมไม่ต้องมาแสบตาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ วิธีทำนะคะเอาเนยลงไปนะคะเนยละลายสำเร็จนั้นเราซื้อมานะคะแล้วเอาฮอทดอกตัวนี้นะคะไปทอดก่อนนะคะทอดให้เขากรอบๆหน่อยก็ได้นะคะเขาจะรสชาติอร่อยขึ้นนะคะพอเสร็จแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ซอยนะคะและเทคนิคของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะคือมะเขือเทศเข้มข้นนะคะเราเอาไปผัดนะคะ มันจะได้หอมขึ้นนะคะอย่าไปใส่กับบางคนเขาใส่ตอนที่ใส่ครีมแล้วนะคะมันจะไม่หอมนะคะต้องเอาเราไปผัดก่อนนะคะแล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ กะเอานะคะกะเอาชิมเอาค่ะทุกอย่าง แล้วก็ซอสพริกศรีราชานะคะ น้ำจิ้มไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดนะคะผัดให้เขาหอมนิดนึงนะคะแล้วก็หรี่ไฟอ่อนนะคะเพื่อจะใส่ครีมนะคะครีมก็เหมือนกะทินะคะถ้าเปิดไฟแรงเขาก็จะแตกมันนะคะ เราต้องเปิดไฟอ่อนนะคะเวลาใส่ครีมนะคะอาหารทุกอย่างนะคะ ก็กะเอาให้ท่วมนะคะแล้วก็ต้มต่อประมาณสิบนาทีนะคะพอให้เขาสุกนะคะ ให้เขารสชาติออกมาเข้ากันเข้มข้นนะคะก็ตักเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเขาจะไม่มีพวกผักอะไรโรยหน้านะคะนี่เป็นสูตรเดิมเลยนะคะที่ร้านอาหารทุกที่เขาก็จะไม่มีผักนะคะเขาจะมีแค่นี้นะคะ ไม่มีเครื่องเคียงไม่มีอะไรนะคะก็กินแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เมนูสวีดิชนะคะ